แต่การลดน้อยถอยลงของต้นไม้ก็ทำให้ ผล พืช จังหวัดสุพรรณบุรีมี สิบ อำเภอนะครับ ท่านให้เกียรติในการเลือกพื้นที่แห่งทองและอำเภอข้างเคียงจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ ป่าไม้พื้นที่อุทยาน
ส่วนตำบลพระพลาชัยณที่นี้
ของสมเด็จพระเทพราช การเกษตรผสมผสาน รวมถึง ส่ง
นะครับแล้วก็เรียนทางท่านเกษตรจังหวัดด้วยพอมหามงคลยิ่งของพระองค์ท่าน แล้วก็กระทรวงมหาดไทยและทุกกระทรวงก็จะสรุปข้อมูลต่างๆนะครับให้ งานดังกล่าวนี้ แต่ก่อนอื่นขอเรียนให้ทุกการเกษตรได้ทราบนะครับว่า มวลชน ส่วนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน
ท่านผอเขตและก็ท่านนายอำเภอนะครับอำเภอต่อไปครับ รบกวนนะครับ ท่านผอเขตท่านเกษตรจังหวัดแล้วก็ร่วมกัน ปลูกนะครับต้นมะขามเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ ไหนปลูกหลุมนั้นครับพี่น้องครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่น้องเกษตรกรที่มาเรื่องของความชื้นนะครับให้กับดินนี่พันมาจากร่วมกัน ปลูกมะขามนะครับเฉลิมพระเกียรติ พื้นที่นี้นะครับเราตั้งใจไว้ปลูกทั้งหมดหากท่านประสบปัญหาในเรื่องของไม่รู้นะครับว่าจะปลูกอะไรปลูกกล้วยนำไปก่อนครับพี่น้องครับปลูกกล้วยนำไปก่อนนะครับเพื่อให้ดินมีความชื้นนะครับเพื่อให้